สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนโปรตุเกสของเราครับคุณผู้ชมครับนะฮะหน้ากำแพงยกครับคุณผู้ชมส่วนบอลโอเวอร์นะครับสดใสมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะเกือบจะได้อิ่มทั้ง2แผลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ไปพลาดท่ากับฟินแลนด์นะฮะ2เม็ดมาแบบฉับพลันเลยครับคุณผู้ชมครับและลูกสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมจะทำได้ในช่วงหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับเสียใจมากนะครับถ้าทำได้นะคุณผู้ชมนะ2แผลแบบจุกๆเลยนะครับผมนะส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับบอลก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนะทั้งทางด้านของกระชับมิตรทีมชาตินะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของบอลโลกโซนอเมริกาเหนือนะครับผมรอบคัดเลือกด้วยนะครับผมนะฮะส่วนหน้าช่องจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรารับฟังกันครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมนะฮะที่อยากจะเข้ามาติดตามครับคุณผู้ชมครับทั้งตัวซุปเปอร์นะครับผมนะฮะชุดโครงการครับคุณผู้ชมครับรายการสดที่มีให้ตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับนะสามารถเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เปิดแอปพลิเคชันสีเขียว @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าครับอยากหาหน้ากระดานที่ดีที่สุดครับคุณผู้ชมครับนะฮะต้องที่นี่ที่เดียวครับสำหรับหน้าช่องในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะผมก็มองไปทางด้านของกระชับมิตรเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นกระชับมิตรทีมชาติครับคุณผู้ชมครับนะอยากไปหลายคู่เหมือนกันนะครับทั้งทางด้านของฝรั่งเศสนะครับผมนะสเปนเนี่ยแต่เปิดแรงทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับไอ้บอลพวกนี้นะครับต้องรอเช็คโมเมนตัมรอบดึกอีกทีนึงนะครับผมนะฮะว่าจะสามารถลุยได้หรือว่าจะไปทางด้านพระรองดีนะครับผมนะส่วนหน้าช่องวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะรอบเที่ยงคืนผมมองว่ามันไม่ดึกจนเกินไปนะครับผมนะสำหรับขอบอลรอบดึกครับคุณผู้ชมครับนะเป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์ครับคุณผู้ชมครับนะเจอกับโคโซโวนะครับเจ้าบ้านของเราครับคุณผู้ชมครับในอันดับ ranking 47 นะครับผมนะเจอกับโคโซโวอันดับ ranking 102 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจาก line up แล้วเนี่ยนะครับผมของนอร์เวย์เนี่ยตัวหลักๆก็น่าจะได้ลงครบนะคุณผู้ชมนะแต่รูปเกมนะครับผมนะฮะในเกมสดอีกทีนึงเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ลงแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนโปรตุเกสเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับเห็นบรูโน่มาเฉิดฉายนะครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็แทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับด้วยการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับนะของนอร์เวย์เนี่ยตอนนี้ครับผม 0.75 1 เม็ดแล้วก็19 ควบครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากสถิตินะครับผมนะฮะของ2ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะครับผมนะฮะยังไม่เคยเจอกันมานะครับผมนะฟอร์มล่าสุดของนอร์เวย์ครับคุณผู้ชมครับนะเป็นบอลได้ชัยจากทางด้านของหมู่เกาะแฟโรนะครับผมนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นบอลพ่ายนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นบอลเสมอครับคุณผู้ชมครับในศึกยูโรเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ชัยมาโดยตลอดแต่ไปพ่ายกับทางด้านของสเปนครับส่วนในด้านของทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับอย่างโคโซโวเนี่ยนะครับผมนะฮะก็เป็นบอลพ่ายเหมือนกันนะครับซะส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ชัยจากอาร์เมเบียนะครับผมนะฮะมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอกนั้นก็เสมอพ่ายนะครับผมนะฮะสลับกันไปครับถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าทางด้านนอร์เวย์เนี่ยยังดีกว่าหลายทางครับคุณผู้ชมครับนะด้วยอันดับ ranking เนี่ยที่แตกต่างกันอย่างมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะทางด้านของนอร์เวย์จึงได้เปรียบครับคุณผู้ชมครับในการเปิดตัวเนี่ยนะครับควรเลือกที่จะมองไปทางด้านของนอร์เวย์ 0.75 หรือ 1 เม็ดครับคุณผู้ชมครับนะในค่ำคืนนี้ครับเจ้าเด็ดมือทองนะครับผมนะขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางนะครับไปเที่ยวนอร์เวย์ครับในค่ำคืนนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนใครจะลุยเป็นบอล2แผลโอเวอร์ครับคุณผู้ชมครับ 2.5 ก็หวานเจี๊ยบครับวันนี้นะครับผมนะฮะเดินทางไป2ทางเลยนะครับหน้ากำแพงนอร์เวย์ครับผมนะฮะแล้วก็บอลโอเวอร์ของคู่นี้ด้วยนะครับตื่นเช้ามาครับขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับผมส่วนคู่อื่นเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวครับเพื่อนๆกันเข้ามาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้สำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ